ไม่ต้องอย่างนี้ อยู่กลางเวทีไหว้สวยๆสักครั้งหนึ่งครับ ข้าพเจ้าท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับตบมือให้กำลังใจกับคู่บ่าวสาวอีกครั้งดังๆครับ นี่ครับถือว่า ทุกทุกท่านได้มาไปสลับสายน้ำกันด้วยนะครับจะได้ ได้รู้ว่า นะครับ ใครจะมาที่หนึ่ง
ที่ท่านซื้อเนี่ย เราจะรวบรวม แล้วก็ ซื้อวัสดุก่อสร้าง เป็นค่าแรงช่าง
ชอบแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ
คอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่ทอด
นะครับที่ซื้อพวงมาลัยไปแล้วนะครับ ดูลูกหลานของท่านจำได้ไหมครับเนี่ย
ยังไงอย่าลืมสนับสนุนพวง
แต่งตัวสวยๆ
อ่า เอาตรงนี้นะครับ เออ เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ รอบนี้เป็นรอบโชว์เฉยๆนะครับเจ้าหน้าที่จะรับ เดี๋ยวตรงกลางนั้นจะหมุนไว้ กลางนะ นี่แหละครับ นางกระทงซึ่ง
อ่าไม่เป็นไรมันถือไหวไหมเนี่ย เอามาด้วยกันเหรอหรือคนละบ้าน อ๋อลูกนะเออไม่เป็นไรชุดเดียวกันอ่านี่ไปอีกชุดหนึ่งสองคนไปเดินเลยลูกแม่ อ่าอ่าไป อ่ารูปหล่อมาบวชนะ แล้วเนี่ยแข็งแรง
แต่ ท่วมนานี่โอเคสามเดือนนี่ท่วมมาเถอะแล้วก็ทำใหม่ได้ แต่ไอ้อุตสาหกรรมพวกนี้แต่วิทยานี่หมดเลยนะแต่นะ
ตรงกลางวิหารด้านหน้าวิหารหลวงพ่อพระล่วงนะเออสักคนละแผ่นนะครับท่านลองบรรจุดูสะเดาะเคราะห์ต่อดวงดู เออบางท่านมั่นใจว่าดวงดีแล้วแล้ววันข้างหน้าเราไม่ทราบว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าดวงของเราเนี่ยมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเรามาพึ่งบารมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสักคนละแผ่นเนี่ยถ้าทำท่านทำดีแล้วก็ขอบารมีจากหลวงพ่อพระร่วงด้วย นะครับก็เป็นส่วนที่ท่านไม่
ยอดพระประสงค์จากจากหลวง
พญาไท Express train to Suvarnabhumi Station will depart in ten minutes. Thank you for using our service.
พญาไท ยินดีต้อนรับสู่รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์
或需要特别协助的旅客开直升机。联航空保安处根据指令将登机证及护照拿在手上，并确实关闭您的行动电话。相关安全规定，请参阅华。
スカイチームメンバー、チャイナエアラインにご搭乗いただきまして、誠にありがとうございます。